สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่หมีรีวิวบอร์ดเกมเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวแฟ้มใส่การ์ดนะครับของชุด อ่า ดี แอนด์ ดี ของเกม Magic and the Gathering นะครับ วันนี้มาทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันจะมีแฟ้มตัวอันเล็กกับตัวอันใหญ่อันนี้นะครับ เรามาเริ่มดูเลยจากตัวเล็กอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเล็กอันนี้เนี่ยจะ ได้มาจากร้าน Vigilant Board Game Cafe นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปติดตามชม ของที่ร้านซื้อสินค้าของที่ร้านนะครับ จะได้แฟ้มสวยๆอันนี้มาเชยชม นี่ครับจะเป็นแฟ้มสีดำเป็นประกายสีทองนะครับ มีคำว่า MTG X Cross กับ ดี แอนด์ ดี ก็คือ Magic the Gathering กับ ดี แอนด์ ดี นะครับ ตรงทางด้านขอบนี่จะเป็นตัวของอ่าสัญลักษณ์ Planeswalker กับสัญลักษณ์ ดี แอนด์ ดี นะครับ แล้วก็จะมีปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่สวยงามมากปกหลังดำอย่างเดียวนะครับ ตัวหน้าปกก็จะเป็นรูปของ This Duoden ออกเสียงนี้หรือเปล่านะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ มา มาดูกัน ข้างในนี้นะครับ ก็จะเป็น สี่ หน้าละสี่นะครับ เป็นสองคูณสอง มีทั้งหมด สิบ หน้า ก็จะใส่ได้ทั้งหมด แปดสิบ นะครับ ดู ของผมมันอาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ อาจจะดูลำบากนิดนึง ก็เป็นแบบซองใสทั้งสองด้านนะครับ ไม่มี background สีดำนะครับ ในเล่มนี้ผมก็จะเน้นสะสมเป็นตัวที่ มีตัวที่เป็น rulebook art อย่างตัวนี้ครับ แล้วก็จะใส่ตัวโทเค็นต่างๆที่มันสัมพันธ์กัน เช่นประมาณนี้ เนี่ยก็จะใส่พวก rulebook art ตัวโทเค็น ก็เป็น variant art อันนึงของชุด ดี แอนด์ ดี อันนี้นะครับ นี่จะเป็น ตัวที่ โดยส่วนใหญ่ตัวที่เป็น legendary creature เนี่ยก็จะมีตัวที่มีตัวของอ่ามี art alternate art นั้นให้น่าสะสมมากเลยครับ ประมาณนี้ ในตัวธรรมดาก็จะมีเหมือนกันตามแต่ละ สีนะครับอืมของผมมันค่อนข้างสะท้อนแสง ถ้าภาพเห็นไม่ชัดหรือไม่ค่อยสวยงามขออภัยด้วยนะครับ ดูกันตรงนี้ก็จะ ได้ประมาณ แปดสิบ ใบนะครับ มีทั้งหมด สิบ แผ่น สิบ หน้าประมาณนี้ นะครับ ก็สวยดี สภาพโอเค ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ ดีมากในแบบเล่มตัวของอ่าอันที่มีเป็นพื้นสีดำจะทำให้ดูง่ายกว่า อันนี้ก็จะ มีโอกาสเนี่ยซองจะหลุดง่ายกว่ากับเรื่องของจะจะเห็นการ์ดข้างหลัง เพราะว่ามันเป็นตัวใสทั้งอันนะครับ โอเค เล่มนี้จบแล้วมาดูเล่มต่อไป อีกเล่มนึงนะครับ เป็นเล่มใหญ่เลยตัวนี้สวยมากเลย เป็นของตัว Ultra Pro นะครับ นี่ก็ อ้าวแป๊บนึงนะกล้องสั่นรอแป๊บนึงปึ๊บโอเค ตัวนี้ Ultra Pro Binder นะครับ ใส่ได้ทั้งหมดรู้สึกจะ สี่ร้อยแปดสิบ อ่าเดี๋ยวแกะซองมาดูกันเลย ตัวนี้ก็เสียตังค์มาเองนะครับ จะมีตัวหนังเอาไว้รัดไม่ให้สมุดเปิดออกมานะครับ ก็เป็นรูปของ Dis Duel ได้เหมือนกันกำลังสู้กับมังกรอยู่ ซึ่งตัวนี้จะเป็น art ที่อ่าเขาเรียกว่าตัวที่หน้ากล่องของตัวไอตัว booster ครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวแม่มังกรเทียแมทนี่เอง ตัวนี้สวยมาก สวยมากเลย แต่ว่าเสียดายตรงที่ ตอนแรกคิดว่าตัวปกเนี่ยมันจะแข็งกว่านี้หนากว่านี้นะครับ อันนี้มันก็จะเยินง่ายหน่อยนี้ ผมทำเป็นรอยไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เก็บไม่ดี ชอบอันนี้มากกว่ายังไง หนึ่งก็เออมันขนาดใหญ่กว่าครับ เก็บได้หลากหลายกว่า ร่วมกับว่ามันจะมีลักษณะของเป็น background สีดำนี่ก็ทำให้แบบแต่ละหน้าเราก็ไม่ต้องมาซ้อนทับกันอะไรพวกนี้ พอมันเป็นทั้งหมดเก็บได้ทั้ง สิบสอง ใบต่อหนึ่งหน้าแล้วเนี่ย มันทำให้เราเก็บได้ครบกว่า เช่นอย่างหน้านี้เนี่ยก็จะเก็บตัวที่เป็นมังกรตัวที่เป็น mythic กับตัวอื่นที่มี component ที่รอบๆกับมันนะครับ ก็จะทำให้แบบเก็บได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็เก็บหน้าหลังได้แหละ แต่ว่าผมเก็บหน้าเดียวเพราะว่าก็ไม่ได้มีการ์ดเยอะจนถึง สี่ร้อย กว่าใบในของเซตนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมังกรที่มี alternate art ก็จะหาตัวนี้หาไม่ยากครับ เป็น uncommon ก็จะเก็บได้ครบอยู่ <laughs> ตัว mythic นี้ก็จะเก็บเท่าที่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของอ่าตัว Planeswalker ของชุดนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน ห้า สี ประมาณนี้สำหรับหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นตัว mechanic ใหม่ของเกม Magic the Gathering ในชุด ดี แอนด์ ดี อันนี้นะครับ เป็นตัวของ Card Enchantment ที่เป็น Class นี่ แต่ละคลาสตามเหมือนเออเราในเกมของ ดี แอนด์ ดี เป็นเออเหมือนเราได้เล่น อาร์ พี จี ลงคลาสตัวนี้มา แล้วก็ตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้วก็มีจ่าย mana เพื่ออัพเลเวลไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีครบทุก ห้า สีเลย แล้วก็มีตัวที่เป็นของ Multi Color ด้วยนะครับ สนุกดี ได้รู้สึกเหมือนเล่นเกม อาร์ พี จี นิดนึง <laughs> ก็มันยังเหมือนเล่นการ์ดอยู่แหละ แต่ว่าความเก่งก็เออแล้วแต่ใบ ได้แค่บางใบอย่างนี้นะ อีกอันนึงก็เป็น mechanic ใหม่ที่น่าสนใจเหมือนกันตัวนี่ของ Venture into the Dungeon นะครับ มีทั้งหมด สาม Dungeon ให้ลงกัน พอเราลง Dungeon ไปก็จะได้แบบว่ามีเอ่อได้รางวัล ได้ Scry ได้ Treasure Token ได้ Create ตัว Treasure Token ออกมาประมาณนี้ครับ อืม หน้าอื่นผมก็เก็บพวก land กับการ์ดของในแต่ละสี อ๋อ ชุดนี้ก็จะมี land การ์ดที่เป็น land ของทั้ง ห้า สีนะครับ ที่สามารถจะจ่าย mana แล้วก็เรียกมาเป็นตัวได้ในแต่ละสี แล้วก็ basic land ของเซตนี้เนี่ยก็จะมี ใหม่หมดเลย สีละ สี่ ใบ โดยที่แต่ละใบเนี่ยก็จะมี Flavor Text ซึ่งจริงๆในการ์ดเกือบๆทุกใบก็จะมี Flavor Text นะครับ ซึ่งแบบว่าอ่านแล้วก็จะมีความอินมาก <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน โอเค แล้วดูคร่าวๆ การ์ดผมไม่ค่อยเยอะมากครับ เก็บด้วยแบบว่าเท่าที่ไหวพอ แต่ว่าอยากเอาแฟ้มมาให้เพื่อนๆลองดูเผื่อเป็นตัวเลือกตัดสินใจแบบว่าอยากจะเก็บชุดนี้แล้วก็ใส่ในแฟ้มสวยๆสักเล่มหนึ่งนี่มันก็จะตัวนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์กับใครหลายๆคนได้ สนใจก็ลองหาดูนะครับ ตัวของ Ultra Pro ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้จริงๆก็สวยมากครับมากปกเนี่ย อย่างที่ว่ามันก็คนละความจุกับคนละแบบกัน แต่เป็นใส่ด้านข้างเหมือนกันนะครับ เป็น side loading เหมือนกันทั้งคู่เลย โอเค วันนี้ก็จบรีวิวแฟ้มทั้งสองเล่มแค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ